วันนี้เนี่ยนะครับปกติ บทความจากคุณ Alex Mather เนี่ยผมจะพูดใน 5 minutes แต่วันนี้ เนื่องในโอกาสสิ้นปี และบทความนี้เป็นบทความที่ผมชอบนะฮะผมก็เลยเลือกมาพูดยาวๆใน Mission To The Moon Podcast ในวันนี้นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon brought to you by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เคลมง่ายในราคาที่ใช่ แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด 10%เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easysunday.com เตรียมพบกับงาน Mission to the Moon's Journey เส้นทางเรื่องราวผู้คนนะครับมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลอง EP ที่ 2,000 ของ Mission to the Moon และเป็นแรงบันดาลใจเพื่อก้าวต่อๆไปของพวกเราทุกคน พบกันได้ในวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 เวลาบ่ายโมงถึง 4 โมงณ Auditorium ชั้น 6 True Digital Park East ราคาบัตรเริ่มต้นใบละ 1,200 บาท ซื้อบัตรล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ที่ Line Official Account @Mission to the Moon เพราะการส่งต่อแรงบันดาลใจคือเป้าหมายของ Mission to the Moon แล้วพบกันนะครับ Mission to the Moon's Journey เส้นทางเรื่องราวผู้คน Presented by True Digital Park ศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับและวันนี้คือวันสิ้นปีนะครับเดินทางกันมาถึงสิ้นปีแล้วนะเป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกว่าเร็วมากใช่ไหมครับทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับยังไม่เคยเจอใครบอกว่าปีนี้ช้าสักคนเลยนะฮะจริงๆก็เกือบๆทุกปีแหละนะฮะยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยนะครับเวลาแต่ละปีมันจะเร็วมากนะฮะตอนจำได้ว่าตอนเด็กๆเนาะ โอ้โหปิดเทอมใหญ่นี่นานมากนะฮะแบบ2เดือนกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้นี่แบบ2เดือนนี้ผ่านไปแบบกระพริบตาเดียวจริงเอาล่ะ วันนี้เนี่ยนะครับปกติ บทความจากคุณ Alex Mather เนี่ยผมจะพูดใน 5 minutes แต่วันนี้ เนื่องในโอกาสสิ้นปี และบทความนี้เป็นบทความที่ผมชอบนะฮะผมก็เลยเลือกมาพูดยาวๆใน Mission to the Moon Podcast ในวันนี้นะครับชื่อนะฮะชื่อบทความเนี่ยชื่อว่า 25 hard things you can do to gain unfair leverage in life นะฮะ leverage เนี่ยถ้าแปลเป็นแบบเอาเปิดดิกแปลเลยเนี่ยมันจะแปลว่าคานงัดใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะความหมายของมันก็คือว่ามันทำให้คุณเนี่ยใส่แรงเท่ากันหรือใส่อะไรเท่ากันเนี่ยมันสามารถมีโอกาสที่จะ เพิ่มฝั่งผลลัพธ์ได้เยอะกว่าเราจะเรียก unfair advantage หรือ unfair leverage จริงๆก็มีความหมายใกล้ๆกันไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับแต่ว่ามีความหมายใกล้กันคงไม่ต้องทำทุกอย่างนะไม่ไหวแต่ว่าหลายอย่างน่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าอันที่หนึ่งฮะให้ เขียนหนังสือ เอาหนังสั้นๆก็ได้จะอีบุ๊กก็ได้นะฮะ ในช่วงวันหยุดนะครับผมชอบข้อนี้เพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนเองคนหนึ่งที่เขียนหนังสือเนาะ แล้วก็ที่เขาบอกว่าวันหยุดก็เพราะว่าสำหรับนักเขียนมือสมัครเล่นเนี่ยนะครับที่มีงานประจำทำเนี่ยเขียนทุกวันได้ก็ดีดีกว่าแน่ๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีมันไม่ได้มันยุ่งมันมีอย่างอื่นเนี่ยนะฮะแต่ว่าวันหยุดมันวันที่หัวเราค่อนข้างโล่งนะการเขียนหนังสือเนี่ยแต่ในความคิดเห็นของผมเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีช่วงที่แบบคุณนั่งจ้องคอมเป็นชั่วโมงพิมพ์ไม่ออกสักประโยคก็มีแต่ถ้าช่วงไหนแบบหัวใสๆโล่งๆไม่ได้คิดอะไรเยอะไม่เครียดเนี่ยนะฮะนั่งหน้าคอมชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้หลายหน้าอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความหมายของเรื่องนี้ก็คือว่ามันน่าสนใจที่จะใช้วันหยุดในการเขียนหนังสือเพราะหัวเราจะโล่งกว่าแล้วมันจะใช้เวลาในการเขียนน่ะน้อยกว่านะครับแล้วเนื่องจากเราเป็นมือสมัครเล่นถ้าเป็นมืออาชีพคุณต้องเขียนทุกวันใช่ไหมเหมือนที่สตีเฟนคิงเขาบอกเลยเขียน วันละหน้าวันละครึ่งหน้าก็ได้แต่ต้องเขียนทุกวันนั่นคือนักเขียนมืออาชีพแต่ถ้าคุณเป็นมือสมัครเล่นนะครับไม่ได้เขียนเป็นมืออาชีพก็ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ดีทีนี้แล้วมันมีประโยชน์อะไรหนังสือนะครับอันนี้เป็น พูดในฐานะนักเขียนสมัครเล่นนะครับ ผมออกหนังสือมาเล่มที่12แล้วตีพิมพ์เนี่ย12เล่มใช่ไหม หนังสือเนี่ยเหมือนนามบัตรเลยนะครับเวลาให้หนังสือใครเนี่ยแล้วก็นั่นอ่ะมันเป็นเหมือนนามบัตรจริงๆคือเขาจะรู้จักเราดีกว่าให้นามบัตรแน่ๆ ข้อที่2คือนอกจากมันจะเป็นรายได้ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายหรอกแต่มันก็เป็นรายได้ชนิดนึงเนี่ยมันช่วยสร้างเครดิตในรูปแบบหนึ่งคล้ายๆกับเวลาคุณไปได้ใบ cert เวลาคุณไปเรียนคอร์สอะไรสักอย่างนะฮะหนังสือก็ทำหน้าที่คล้ายๆแบบนั้นเหมือนกันนะครับ สนุกดีฮะการเขียนหนังสือเป็นเรื่องที่สนุกและสำคัญมากฝึกทักษะการสื่อสารด้วยการเขียนนะครับซึ่งเป็นอีกทักษะอีกชุดหนึ่งข้อที่2ครับอันนี้ ออกแบบสิ่งที่เรียกว่า quiet week นะฮะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็น ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้แบบเชิงลึก ถ้าเป็น บิลเกตส์เนี่ยเขาจะมี2สัปดาห์นะฮะที่เขา เข้าไปในแบบบ้านกระท่อมในป่าอะไรของเขาอะนะฮะแล้วก็เอาไปแต่หนังสือไม่เอาโทรศัพท์ไม่เอาคอมพิวเตอร์ไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับก็คงจะมีโทรศัพท์สำหรับฉุกเฉินเท่านั้นแหละโดยช่วงเวลา2อาทิตย์นี้เนี่ยเขาจะนั่งอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยแล้วทันทีที่ออกมาจาก2อาทิตย์นี้เนี่ยเขาก็บอกว่าไอเดียสำหรับของใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่ Microsoft เนี่ยเกิดขึ้นจากไอ้ Quiet Week แบบเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถมีแบบนี้ได้เช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับเราออกแบบ นะครับอันที่3ครับเดินทางคนเดียวคำว่าเดินทางคนเดียวเนี่ยไม่ใช่แบบไป business trip อะไรอย่างงี้นะคือออกเดินทางมันไม่ใช่ไปเที่ยวและไม่ใช่ไป business trip ด้วยนะครับ ไปเดินทางค้นหาอะไรบางอย่างคุณอาจจะไปในที่ที่แบบแปลกไม่เคยไป แล้วก็ใช้คำว่า out of comfort zone สุดๆเลย ก็จะยิ่งดีเนาะ นะครับข้อที่4ครับอัดคลิป นะฮะสร้างช่อง YouTube ของตัวเอง หรือทำคลิปอะไรก็ได้ไม่ต้อง YouTube ก็ได้ TikTok ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ เรื่องอะไรก็ตามที่คุณสนใจ นะครับ ไม่แน่หรอกมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้ หรือมันอาจจะกลายเป็น สิ่งที่แบบ สร้างให้คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างก็ได้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ถ้าทำอย่างต่อเนื่องนะ ฮะบางทีมันอาจจะเห็นผลอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากก็ได้ ข้อที่5นะครับบอกว่ายกน้ำหนัก และกลับเข้าสู่หุ่นที่ดีที่สุดของคุณให้ได้โอ้โหข้อนี้ยากจังเลยแต่จริงครับคือมันเป็นเรื่องที่ยากไงเขาบอกว่า hard habits ใช่ไหมก็ hard hard things to do เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ง่ายนะฮะ your best physique นะฮะ back into your best physique นะครับอันนี้ป่ะผมจะพยายามด้วยนะฮะข้อที่6ครับ หาโอกาสในการไปพูดในที่สาธารณะถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสอยู่แล้วนะครับพูดในที่สาธารณะได้อะไรนะครับ 1คุณจะได้รู้กระบวนการเตรียมตัวในการพูดในที่สาธารณะเพราะว่าคนส่วนใหญ่แม้แต่นักพูดเก่งๆก็มีความกลัวในการพูดทั้งสิ้นนะครับผมไปถามนักพูดเก่งๆมาหลายคนแล้วผมเจอบ่อยหลายคนก็ถึงทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่นะฮะผมไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเวลาผมขึ้นพูดผมก็กลัวนะครับคือมันก็จะมีความกลัวอยู่เสมอๆนั่นแหละในการพูดทุกครั้งนะครับแต่ว่าเราจะได้ฝึกเข้าใจความกลัวเรื่องนี้และก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้เราก็จะเป็นนักสื่อสารแบบ public speaking อ่ะ ที่เก่งขึ้น ซึ่ง มันอาจจะมีประโยชน์ในวันหนึ่งก็ได้ถ้ามันยังไม่มีประโยชน์วันนี้นะครับข้อที่7ครับทำรายการสัมภาษณ์คน ทำไมต้องรายการสัมภาษณ์คน อันนี้ข้อนี้อาจจะมีความเฉพาะเจาะจงนิดนึงนะฮะคือว่า คำว่าสัมภาษณ์คนเนี่ยมันคือการไปเรียนรู้เรื่องราวของผู้คนเนี่ยนะครับแล้วเมื่อมันอยู่ใน format ของการเป็นรายการนะอันนี้ผมเล่าพูดจริงๆเลยคือสิ่งเวลาเราไปเจอสมมตินักธุรกิจหรือใครก็ตามที่แบบอยู่ในเก่งๆเนี่ยศิลปินเนี่ยนะฮะแล้วเราสัมภาษณ์เขาในรูปแบบของรายการเนี่ยนะครับเขาจะตอบลึกกว่าเวลาไปคุยกันแบบทั่วๆไป เพราะว่ามันเป็นรายการไงมันต้องพูดแบบลึกนิดนึงนะฮะมันจะได้อะไรเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งใน part ที่ถ้าเกิดว่าถ้าอันนี้ผมทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากด้วยนะฮะคือเวลาได้มีโอกาสสัมภาษณ์แขก นะฮะช่วงนี้ผมได้สัมภาษณ์หลายคนที่ผมชอบมากนะ 3-4 เทปที่ผ่านมานี่ก็มีคุณต้นสนพี่อ้อยนะครับพี่อ้อยแล้วก็คุณท็อปจิรายุอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อที่8ทำหนึ่งสิ่งที่คุณกลัวปีนี้ นะครับที่คุณไม่กล้าทำกลัวนะครับความสำคัญไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำมันคือความกลัวของคุณมันคือการเผชิญหน้าความกลัวและเข้าใจว่า mechanic มันทำงานยังไง แล้วถ้าเราผ่านมันไปได้เนี่ยเราจะมองความกลัวเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง นะฮะสมมุตินะอันนี้นึกขึ้นมาเร็วสมมติว่าคุณกลัวทะเลคุณไม่ชอบ ทะเลเพราะมันรู้สึกมันมืดมัน ลงไปแล้วไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างล่างบ้างนะครับลองไปดำน้ำดูแล้วคุณจะพบว่า จริงๆไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น นะครับแต่เอาที่ปลอดภัยนะฮะคือคำว่าทำสิ่งที่คุณกลัวนี่มันจะไม่ใช่ทำเป็นสิ่งที่อันตรายนะฮะต้องบอกก่อนคนละกันนะครับ ข้อที่9ฮะ เริ่มเขียนโพสต์ถ้าคุณใช้โซเชียลมีเดียอยู่แล้วเริ่มเขียนโพสต์อะไรที่มันยาวๆ ให้ความรู้ให้สาระกับผู้คน นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าตอนมีหลายท่านเลยนะที่อยู่ใน Facebook อยู่ในนี้ที่เขียนเรื่องราวต่างๆที่มันมีสาระแล้วรู้สึกว่าเราอ่านแล้วมันได้อะไรนะฮะอันเนี้ยคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวขอเน้นอีกครั้งนึงว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกให้ทำหมดนะฮะคือเขา list มาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับข้อที่10ครับเขียน นิยาย ลงออนไลน์นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มให้ลงเยอะใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกพวกนี้แต่ว่าผมเข้าใจว่ามันก็จะมี Fiction Log มี MEB มีอะไรใช่ไหมหลายอันเนี่ยเขียนนิยายนะครับลงออนไลน์นะครับคือการลงออนไลน์มันทำให้คุณทำง่ายเพราะมันไม่ต้องไปตีพิมพ์เป็นเล่มใช่ไหม แล้วผมเข้าใจว่าคนเดี๋ยวนี้ชอบอ่านนิยายออนไลน์มากคือที่อย่าง MEB เขาประสบความสำเร็จมากเข้าใจว่าก็มาจากไอ้พวกนิยายการ์ตูนอะไรพวกนี้นะฮะการ์ตูนหรือนิยายไม่แน่ใจ คือผมไม่ได้ติดตามแต่ว่าถ้าท่านไหนรู้บอกได้นะฮะเขาบอกให้ลองทำดู ข้อที่11นะครับไปอยู่ในกลุ่มในคลาสในอะไรก็ได้ที่ปกติคุณไม่อยากไปเช่นอย่างผมเนี่ย มีคนชวนไปพิลาทิส เยอะมากแล้วบอกว่าดีมากเลยเนี่ยนะฮะ แล้วผมก็รู้สึกว่าจะเหมาะกับผมไหมเนี่ยนะฮะเพราะผมเคยไปโยคะแล้วบอกผมไม่ได้เลยเนี่ยนะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยลงไปละนะจะไปละเพราะว่าเอาลองดูนะฮะมันจะเป็นยังไงก็เป็นกันนะฮะ ข้อต่อมาเขาบอกว่าให้เรียนรู้ภาษาใหม่ นะครับไม่ต้องเยอะมากวันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงพอ นะฮะ เหตุผลเพราะว่า หลายคนบอกว่าจะเรียนทำไมเดี๋ยว AI มันก็แปลได้แต่เชื่อผมเถอะต่อให้ AI แปลได้ซึ่งมันแปลได้จริงๆนะครับ มันอยู่ในระดับของการใช้งานได้แต่มันไม่มีทางเหมือนเลยสมมติคุณเรียนภาษาจีนนะฮะ ที่คุณจะพูดภาษาจีนได้คุยกันเฮฮาปาร์ตี้ กับลูกค้าคนจีนได้เนี่ย ถ้าคุณพูดภาษาจีนได้เนี่ยมันจะอีกเลเวลหนึ่งอันนี้จริงๆแน่นอนนะครับข้อที่13อะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ นะครับที่ทำอยู่แล้วเนี่ยนะฮะลองทำให้มันเจ๋งขึ้นไปอีก เรียกว่าเป็นระดับ professional หรือ master นะฮะในนี้ก็ใช้คำว่า aim for mastery นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณทำอาหารอยู่คุณก็ทำอาหารใช้ได้แหละนะฮะแต่คุณก็อาจจะไม่ได้เคยออกจากพื้นที่ปกติของคุณสมมติคุณทำอาหารเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังอินเรื่องทำอาหารนะแต่ว่าอันนี้คงไม่ใช่สิ่งที่ผมจะไป master เพราะว่า คือผมมียังคิดว่ามีเรื่องอื่นที่อยากทำมากกว่าแต่สำหรับคนที่อยากไปสายนี้สมมุติคุณชอบทำอาหารนะครับคุณก็ลองไปทำอะไรที่มันซับซ้อนมากขึ้นเช่น beef Wellington อย่างเงี้ยนะครับเป็นหนึ่งในอาหารที่ผมรู้สึกว่า มันดูแบบ งานเยอะเนาะกว่าจะทำเสร็จอันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ยเนาะก็ผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับ ข้อที่ 14 นะครับ เสนอตัวเองให้เป็น mentor กับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นน้องๆในมหาวิทยาลัยก็ได้หรือใครก็ได้นะครับที่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีทุกคนมีของเนาะ สามารถไป mentor คนอื่นได้ นะฮะอันเนี้ยจะช่วยให้ตัวคุณเองได้โตขึ้นด้วยคุณจะเรียนรู้กระบวนการนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากข้อที่15ครับหยุดดูทีวีและหยุดเล่นโซเชียลมีเดีย1อาทิตย์ดูซิทำได้ไหม นะครับถ้าทำไม่ได้แปลว่าเราติด เฮ้ยโอ้งี้แปลว่าเราต้องทำให้ได้ใช่ไหม หลายคนพอนึกงี้ปุ๊บเนี่ยนึกออกทางเดียวเลยที่พอจะเป็นไปได้นะฮะก็คือการไปปฏิบัติธรรม ซึ่งถ้าให้ผมนึกเร็วๆผมคิดว่านั่นแหละคืออันทางที่เป็นไปได้ที่สุดเพราะว่า มันก็ยากจริงนะฮะแต่ว่าเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเนี่ย เข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้ติดเรื่องนี้เราสามารถควบคุมตัวเองได้ ข้อที่16นะครับเลิก สิ่งที่เรียกว่า dopamine junk Dopamine junk คืออะไรนะครับ dopamine junk คือสิ่งที่ทำให้กระตุ้นโดพามีนแต่เป็นโดพามีนแบบแย่ นะฮะเราเคยพูดกันเรื่องนี้ไปแล้วในหนังสือ Dopamine Nation ใครอยากฟังละเอียดย้อนกลับไปฟังตอนนั้นได้นะครับ dopamine junk คืออะไรนะฮะ เช่นน้ำตาลงี้จริงๆโซเชียลมีเดียนี่แหละคือ dopamine junk แบบนึงนะไอ้พวกที่แบบตึ๊ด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 นะครับ ขึ้น notification ตลอดนะครับการปรับ notification ในมือถือคุณนี่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณมากนะผมบอกเลยในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนจากพวกนี้ถ้าคุณต้องการเรื่องนี้เปลี่ยนจากการเสพโดพามีน junk เนี่ยแล้วไปทำกิจกรรมประเภทที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับเช่นไปเดิน trail ไปอะไรเงี้ย นะฮะซึ่งหลายคนก็แบบเฮ้ยมันเกี่ยวกันเหรอคือเราจะได้เข้าใจว่าโดพามีนเนี่ย ที่เป็นแบบดีไม่ดีเนี่ยมันต่างกันยังไง นะครับข้อที่17นะฮะให้การทำ networking ของคุณเนี่ยอยู่ใน ลำดับต้นๆ ของสิ่งที่คุณต้องทำให้นึกถึงเรื่องนี้อยู่เสมอว่าเราสร้าง network ที่แข็งแรงและใหญ่ขึ้นได้ไหมความสำคัญของ network คือว่าอันนี้ ผมพูดบ่อยนะเรื่องนี้พี่เล้งเอ็มเฟกสอนผมมาบอกว่า คนที่สมมติว่าคล้ายๆกันเลยนะสองคนนี้ background เหมือนกันที่บ้านคล้ายกันเรียนหนังสือเกรดใกล้กันเนี่ย พอเสร็จแล้วอ่ะความแตกต่างในปลายทางคืออะไรเนี่ยไปดูเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ้ยคนที่มี network แข็งแรงกว่า จะเป็นคนที่ชนะแต่ว่าความว่า network ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปปาร์ตี้กับคนเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะการสร้าง network เนี่ยผมคิดว่ามี2อย่างที่สำคัญคุณไม่ต้องไปเรียนอะไรเลยก็ได้นะฮะหนึ่งคือคุณมี value กับคนอื่นหรือเปล่ามี value คนอื่นไหมถ้าคุณมี value คนอื่นนะฮะเอามี3อันมี value คนอื่นไหมถ้าคุณมี value คนอื่นคุณให้ value คนอื่นเนี่ย network มันจะขยายตัวขึ้นเอง สอง คุณอยู่ในสังคมที่เป็น giver เปล่าคือเราก็ให้คนอื่นคนอื่นก็ให้เรานะครับไม่ใช่ว่ามีคนที่เอาเปรียบอยู่ในสังคมคนเอาเปรียบเนี่ยมันก็สร้าง network ยาก นะฮะ อันที่3ก็คือถ้ามีโอกาสช่วยเหลือใครได้ที่เราไม่เดือดร้อนเน้นที่เราไม่เดือดร้อนนะครับทำไปโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทนแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาคือพูดอย่างนี้ไม่ถูกพูดเหมือนหวังผลตอบแทนแต่มันกลับมาของมันเองฮะในรูปแบบที่เรานึกไม่ถึงเลยและอาจจะไม่ได้มาจากคนนั้นด้วยมันเป็นแบบนี้จริงๆผมเห็นบ่อยมากนะฮะเห็นมาแบบเยอะมากๆแล้วข้อที่18นะครับเขียนทุกวัน นะจริงนะฮะอันนี้เป็นแบบ การเขียน journal นี่เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะผมว่านะฮะคือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากและอยากให้ทุกคนแบบมีความจริงจังกับมันนิดนึงอะลองทำดูฮะรับรองว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะมาก ส่วนตัวยังชอบการเขียนกับสมุดด้วยปากกา อยู่ นะครับ แอบ tie-in planner เลยใครยังไม่มี planner นะฮะก็ สามารถสั่งได้ใกล้หมดสุดๆแล้วตอนนี้นะฮะ ข้อที่19ครับเดินทางไปต่างประเทศ ด้วยตัวเอง ถ้าเป็นประเทศที่ประหลาดประหลาดยิ่งดี นะฮะการเดินทางไปต่างประเทศคนเดียว ด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้เราต้องจริงๆมันคล้ายกับข้อเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วนั่นแหละคือมันทำให้เราออกจาก comfort zone แบบสุดๆนะฮะต้องไปเข้าใจวัฒนธรรมใหม่ด้วยบางทีภาษาก็ไม่ได้แล้วพวกนี้นะฮะมันช่วยให้เราแบบ มันดีอ่ะคือผมคิดว่าไม่ใช่แค่การเดินทางไปต่างประเทศเดียวแต่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่มันออกจาก comfort zone ออกไปมากๆเราอยู่ในพื้นที่ที่เราไม่มีตัวช่วยอะไรเลยเนี่ยนะฮะหรือมีน้อยมากเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เราต้องวิวัฒน์ตัวเองขึ้นมาระดับหนึ่ง นะครับ20ครับเขาบอกว่าถ้าใครยังไม่เคย ปีนผาเนาะให้ไปปีนดูมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทัศนคติชุดหนึ่งซึ่งมีประโยชน์มากกับการใช้ชีวิตจริงข้อที่21ครับทำอะไรคนเดียว ให้เป็นอันนี้หลายคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้วแต่ว่าบางคนทำแบบไม่ได้ฉันต้องมีเพื่อนตลอดทำอะไรคนเดียวให้เป็นกินข้าวดูหนังไปคือทำอะไรคนเดียวให้ได้นะฮะ แล้วคุณจะพบว่า เฮ้ยมันดีเหมือนกันที่เราไม่ต้องรอใครนะฮะเวลาเราอยากทำเราก็ทำนะครับ21ครับคุยกับคนแปลกหน้ามากขึ้นหลายคนรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างอึดอัดเวลาเจอจะต้องคุยกับคนแปลกหน้าไม่ถนัดนะครับแต่จริงๆมันเป็นความอึดอัดนิดเดียวเองนะคือถ้าเกิดว่าเราก้าวข้ามได้เนี่ยบางทีเราได้เจอบทสนทนาที่แบบเจ๋งมากๆเลยกับคนแปลกหน้านะฮะ ข้อที่23นะครับเพิ่ม output วันละสัก 1-5% นะครับการเพิ่ม output วันละสัก 1-5% คืออะไรนะฮะทำของที่ยากขึ้นนิดนึงนะครับทำให้ของมันดีขึ้นอีกนิดนึงนะฮะสมมุติว่าคุณรู้สึกว่า งานเนี่ยมันได้ประมาณแบบเท่านี้ขอบวกอีกสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งงานดีขึ้นนิดนึงทำแค่นี้นิดๆหน่อยๆทุกวันเนี่ยนะครับส่งผล ระยะยาวเยอะมากจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ข้ามข้อไหนไปแต่ว่ามันหมดละนะครับ ผมแถมข้อสุดท้ายให้ละกันนะฮะหนึ่งในสิ่งที่ผมคิดว่าทำแล้วมีประโยชน์มาก นะครับ คือ การทำให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน format ทุกอย่างในชีวิตคุณนะอยู่ใน format ที่คล้ายๆกับ dashboard ไอแอปนี้ช่วยได้ Notion อย่างเงี้ยคือหรือคุณจะใช้มือเขียนก็ได้นะไม่มีปัญหา คือสิ่งความจริงข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเรา track อะไร เรื่องนั้นมันจะถูกจัดการ มันเคยมีประโยคนึงที่ฝรั่งเขาชอบพูดอะ what gets measured gets done คือถ้าคุณ track แล้ววัดผลมันจะเรียบร้อยเรื่องนั้น เช่น เราบอกเราอยากเก็บเงินนะครับ ผมแนะนำคุณมีไฟล์เรื่องนี้เลยนะครับ จะเป็น Excel ได้เป็นอะไรก็ได้นะ แล้วแต่นะ จะใช้ Notion ใช้อะไรก็ได้ ใช้สมุดก็ได้นะฮะ ทำบัญชี คุณอยาก track เรื่องออกกำลังกายทำให้มันเห็น คุณอยากดูเรื่องงานทำคือทุกอย่างต้องทำงานคงมีอยู่แล้วนะครับ พวก task management ต่างๆ พวกนี้ก็ต้องมีอยู่แล้ว ทำนะครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าอะไร คือว่าทุกอย่างจะเป็นภาพขึ้นมา พอเป็นภาพขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ย คือภาพปุ๊บมันจะไปปรากฏในหัวคุณ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะถูกจัดการบริหารจัดการได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะแนะนำจริง ๆนะครับ อ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสวัสดีปีใหม่แล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้แต่ว่าเนี้ยปีนี้นะฮะพอดแคสต์พรุ่งนี้ผมก็อัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเช่นกันสำหรับปีนี้นะครับก็ผ่านมาอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะสำหรับหลายคนนะครับ ก็ ต้องตบ ไหล่ตัวเองแล้วบอกว่าเฮ้ยเยี่ยมมากแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวปีหน้าสู้กันใหม่นะครับสำหรับท่านที่ ฟังผ่าน YouTube นะครับ ผมก็มีของเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นกล่องสุ่มของศรีจันทร์กับศศินะครับ10 รางวัลมาคอมเมนต์กันว่ารีวิวปี 2023 ใน 1 ประโยค นะฮะแล้วติด #mission to the moon นะครับ แล้วเดี๋ยวสมมูลจะเลือก ที่สมมูลชอบที่สุด 10 ท่าน ส่งกล่องสุ่มศรีจันทร์และศศิไปให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้ออยากไปเจอพวกเราทีมผมและทีมงานนะฮะในงาน Mission To The Moon EP 2000 เส้นทางเรื่องราวผู้คนเนี่ยนะฮะในวันที่ 27 เนี่ยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้ตอนนี้บัตรเหลือไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ส่งท้ายปีนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Mission To The Moon ที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสนับสนุนเรามาตลอดนะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านที่ติดตามแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงไม่มี Mission To The Moon นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้เป็นวันสิ้นปีที่สนุกสนานใครไปเข้าดาวที่ไหนก็ ขอให้มีความสุขแล้วก็ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท มีสิทธิพิเศษมากมาย เฉพาะสมาชิกเท่านั้น กดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Presented by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เคลมง่ายในราคาที่ใช่ แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด 10%เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easysunday.com